ถ่ายรูปสินค้าด้วยมือถืออย่างง่ายนำไปใช้ได้จริง สวัสดีครับผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับเป็นผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจมาแล้ว 14 ธุรกิจทั้งในไทยและในจีน มีประสบการณ์มากมายมาแบ่งปัน สำหรับวิดีโอในช่องของผมจะเกี่ยวกับ ทำยังไงให้ประสบความสำเร็จและรวยเร็วขึ้นนะครับและก็จะมีวิดีโอที่เกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของผมบ้างนิดหน่อยเพื่อที่ว่าเราจะได้สนิทกันมากขึ้นนะครับวันนี้ผมจะ มาให้วิธีนะครับหรือว่ามาสอน ถ่ายภาพง่ายๆถ่ายภาพสินค้าง่ายๆด้วยมือถือนะครับซึ่งมีคนคอมเมนต์มาครับ หลังจากที่ผมสอนวิธีขายของใน Lazada เนี่ยนะครับเขาก็ถามว่าเอ้ย พี่หนูจะทำยังไงถ่ายรูปโดยใช้มือถือได้สอนหน่อยนะครับผมเลยทำคลิปนี้ขึ้นมา ผมมี สอนฟรีนะครับวิธีขายของใน Lazada มีกลุ่มครับอยู่ตรงนี้ครับคลิกไปแล้วก็แอดไลน์และผมจะมีลิงก์ให้เข้ากลุ่มนะครับ ทีนี้ ปัจจัย ว่าเราจะถ่ายรูปด้วยมือถือสวยไม่สวยเนี่ยผมจะให้ มีอยู่2ปัจจัยนะครับ ปัจจัยแรกครับที่ต้องคำนึงถึงก็คือ แสง นะฮะให้ทุกคนลองสังเกตดูเวลาเราใช้มือถือไม่ว่ารุ่นไหนก็ช่างนะฮะ ไม่ว่ารุ่นไหนก็ช่าง เมื่อไหร่ที่เราไปถ่ายอยู่ในห้องนะครับอาจจะเป็นห้องนอนหรือว่าแม้กระทั่งเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้แต่ว่าเป็นห้องนั่งเล่นที่แบบว่า ไม่ค่อยมีแสงแดดส่อง นะครับหรือว่าอาจจะเป็นว่าไฟถึงแม้ว่าไฟนีออนเองเนี่ยมันก็มักจะไม่ค่อยพอเวลาเราถ่ายในบ้าน นะฮะ ก็ หรือว่า แสงน้อยในกรณีที่แบบว่ามันดึกแล้วไงนะฮะเช่นตอนประมาณสัก6 โมง 7 โมง 6 โมงทุ่ม 2 ทุ่มเป็นต้นไปแล้วหรือว่าช่วงเช้าตี 5 6 โมงเนี้ยนะฮะก็ไม่มีแสงเวลาเราถ่ายรูปมันจะไม่ชัดมากๆดังนั้น ผมแนะนำนะครับ อันนี้ผมถ่ายให้ดูแสงเฉยๆผมแนะนำว่าให้คุณถ่ายในช่วงกลางวัน นะถ่ายในช่วงกลางวันก็คือ ประมาณ ช่วง ก็อาจจะ9 โมง 10 โมงนะครับ 11 โมงเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปช่วงบ่ายๆอีกครั้งหนึ่งก็คือช่วงประมาณ บ่าย 3บ่าย 4 5 โมงอะไรเงี้ยที่จริงกลางวันเที่ยงวันหรือว่าเที่ยงวันหรือว่าบ่ายโมงตรงอะไรพวกนี้ก็ถ่ายได้แต่ว่าแดดมันแรงเกินไป เวลาถ่ายรูปออกมาแล้วมันจะ อาจจะเงามันจะเข้มแสงมันจะจ้าเกินไป แสงมันจะไม่ค่อยนุ่มมันจะไม่ค่อยสวยนะครับอันนี้คือปัจจัยแรกนะครับ ดังนั้นปัจจัยแรกก็คือเรื่องแสงเนี่ยนะครับก็ ผมเลยอยากให้ คนที่ถ่ายรูปด้วยมือถือเนี่ยคืออาจจะยังไม่ต้องลงทุนมากไม่ต้องไปซื้อโคมไฟ มาส่องแสงโดยเฉพาะนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือแสง ในบ้านอ่ะไอ้ฟลูออเรสเซนต์เนี่ยคือแสงไฟนีออนมันไม่พอนะครับก็ ผมแนะนำให้มาถ่ายที่ข้างนอกบ้านดีที่สุดนะครับนอกบ้านจะ คือมันแสงมันสว่างมากนะครับแต่ว่าเราก็เลือกเวลานิดหน่อย สำหรับปัจจัยที่2นะครับก็คือเรื่องของฉากนะครับทีนี้เวลาเราถ่ายข้างนอกฉากที่มันจะได้ก็คือมันจะอยู่พวกอะไรครับก็เป็นพวก หญ้าใบไม้นะครับต้นไม้อย่างเงี้ย รั้วบ้านนะครับหรือว่าอาจจะเป็นอะไรก็ตามที่คุณหาได้ตามข้างนอกนะครับซึ่งถ้าเกิดคุณมีปัญหาว่า มันหาของพวกนี้ไม่ได้นะครับเช่นคุณอาจจะอยู่ที่หอพักอยู่ในอพาร์ตเมนต์อยู่ในคอนโดที่แบบว่า มีแต่ตึกนะครับแล้วก็ไม่ค่อย มีของที่มันแบบ ธรรมชาติพวกนี้นะฮะคุณก็ไปหาใกล้ๆบ้าน หรือว่าอยู่ใกล้ๆโรงเรียนนะฮะก็คือเป็นสวนของโรงเรียนบ้างเป็นสวนสาธารณะ บริเวณนี้บ้างนะครับ หรืออาจจะเป็นสวนของโครงการบ้านจัดสรรที่เราอยู่ก็ได้นะครับหรือว่าอะไรก็ตามที่มันมีธรรมชาติที่แบบว่าคุณอาจจะต้องเดินทางออกไปอีกนิดนึงนะครับ ก็ได้หมดนะฮะ ทีนี้ ฉากเนี่ย แบบที่2ก็คือฉากแบบ ที่มันเป็นฉากขาวๆซึ่งฉากแบบขาวๆเนี่ยคุณจะลองไปหาซื้อพวกตู้พวกอะไรตาม Lazada Shopee มันก็มีแต่ว่า คุณซื้อพวกนั้นมาคุณก็ต้อง บางทีแสงมันก็ไม่พออีกนะ เดี๋ยวผมลอง ให้ตัวอย่างรูปตัวอย่างดูนะก็คือซื้อพวกนั้นก็ไม่แพงน่าจะ200 300 400 500มั่งก็ไม่แพงนะครับก็ลองซื้อมาถ่ายกันได้ก็ถ่ายในบ้านก็ได้แต่ว่าบางครั้งแสงไม่พออย่างที่ผมบอกนะ ทีนี้ผมก็ใช้กระดาษขาวเนี่ยง่ายๆคุณก็ไปใช้กระดาษขาวโปสเตอร์หรือว่าอะไรก็ได้ซื้อแผ่น10 บาท15 บาทมั่ง20 บาทนะครับก็เอามาเพื่อคุณก็ถ่ายข้างนอกเหมือนเดิมนะแต่ว่าเอามาลองเพื่อที่ว่าจะทำให้มันเป็นฉากขาว นะครับทีนี้เราก็เริ่มถ่ายเลยนะครับ อันนี้ผมลองใช้สินค้า อันนี้มันเป็นกาแฟของ ที่ประเทศจีนนะฮะก็ลองถ่ายดูอย่างสมมติว่าฉากธรรมชาติอย่างเงี้ย ผมก็เอาเลยผมก็ตั้งเลย นะ ก็ตั้งเลยนะครับตั้งเลย ทีนี้อันนี้ผมใช้มือถือ iPhone 6s Plus นะครับก็ไม่ต้องไปห่วงนะแต่ผมบอกเฉยๆว่าอันนี้มันเป็นมือถือรุ่นอะไรนะครับทีนี้เวลาคุณ คุณใช้แล้วนะครับคุณก็ไปเลือก ที่มันเป็นแบบสี่เหลี่ยม แต่ถ้ามันไม่มีก็แล้วไปนะฮะในมือถือคุณไม่มีก็แล้วไปก็คุณก็ค่อยไปตัดภาพทีหลังนะแต่ถ้าเกิดมีเลือกอะผมว่ามือถือส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้น่าจะมีแล้วก็เลือกเป็นสี่เหลี่ยมไปเลยนะครับคุณจะได้จัดวางได้เหมาะสม ทำไมต้องเป็นสี่เหลี่ยมเพราะว่าเวลาขายของใน Lazada นะครับหรือว่า Shopee อย่างเงี้ย เขาจะ ให้ ใส่รูปสินค้าที่เป็นสี่เหลี่ยม นะครับ แล้วก็ บางครั้งรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยเราไปขายใน LINE ขายใน Facebook อะไรก็ช่างหรือขายในเว็บไซต์มันก็จะดูเป็นอะไรที่แบบว่า มันจะพอดีนะดูแล้วมันได้สัดส่วนพอดีนะครับถ้ารูปที่มันเป็นแนวนอนหรือว่าอะไรแนวตั้งเนี่ยถ้า มันก็จะรู้สึกมันเกินเราค่อยมาตัดอีกทีแล้วกันนี่ก็ง่ายๆถ่ายเลยไม่ยากนะครับคุณก็ถ่ายหลายๆรูปเผื่อไว้ไง เนี่ยก็ถ่ายเนี่ยเอียงบ้างให้มันเนี่ยเอียงมาด้านขวาบ้างเอียงมาด้านซ้ายบ้างนะครับถ่ายมุมอย่างนี้บ้าง นะครับ ถ่ายแบบแนวแบบ ตกอย่างนี้บ้างเงี้ย เนี่ยถ่ายหลายๆแนวเลยฮะคือเผื่อไว้ไงนะครับ เนี่ยถ่ายส่วนประกอบบ้างเงี้ย คือ บางทีเขาถ้าเป็นอาหารเนี่ยเขาจะให้เห็นอย.นะเราก็ต้องถ่ายแบบอย่างนี้อันนี้มันอย.จีนนะผมแค่ยกตัวอย่างนะมันต้องเป็นอย.ไทยเนี่ยคุณก็ถ่าย ก็แค่นั้นน่ะไม่เห็นมีอะไรเลยใช่ไหมครับเนี่ยแต่ถ้าคุณมาถ่ายช่วงตอนมืดๆมันก็จะไม่เห็นนะ คืออย่างเงี้ยมันก็ถ่ายได้แล้วนะครับ แล้วทีนี้เราลองเปลี่ยนนะ คือสมมุติว่า ตรงเนี้ย สมมติว่าบ้านเราไม่สวยแต่เราเห็นนุ่น ข้างบ้าน <laughs> มีดอกผมลองไปถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาถึงละเราเห็นดอก ข้างบ้านสวยจัง นะครับจุดสำคัญนะครับคุณอย่าไปถ่ายจนดอกสวยกว่าของคุณนะคนเวลา คนดูสินค้าจะนึกว่าคุณขายดอก <laughs> เนี่ยผมยกตัวอย่างคุณก็ตั้ง ก็ลองตั้งดูนะครับแล้วคุณก็ลองถ่ายดู นะฮะก็ลองถ่ายยังไงก็ได้อะคุณจะลองไกลหน่อยแต่เนี่ยให้สังเกตดิมัน เอ้ยไม่ได้เนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยม เนี่ย เวลาคุณถ่ายเนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามันดอกมันเด่นเกินมันคนก็จะนึกว่าคุณขายดอกเปล่านะอย่างเงี้ยดอกเด่นเกินมันต้องอย่างนี้ฮะ อย่างเงี้ยอาจจะไปเห็นดอกข้างหลังนู่นนะเป็นฉากข้างหลังเนี่ยคุณถ่ายอย่างเงี้ย นะฮะ อย่างเงี้ยมันก็เริ่มสวย นะครับ เนี่ยหรือว่าถ่ายมุมแหงนนิดนึง อย่างนี้ นะครับมันก็เริ่มได้ ถ่ายให้มันขวานิดนึงอย่างนี้ หรือว่าจะถ่ายให้มันแบบ มุมแบบ กดก็คือเราลองถ่ายหลายๆมุมแล้วเราค่อยเลือกได้ไงในนั้นเราก็ถ่ายแล้วไงฮะ เนี่ยรูปไหนสวยบ้างค่อยมาเลือกเถอะเนี่ยหรือว่าจะอย่างเงี้ยเห็นใบนิดนึง เนี่ย ถ่ายหลายๆมุมมาก นะฮะ เนี่ยโอ้ย รูปแบบทรงนี้ก็สวยเห็นใบด้านนี้นิดหน่อยอย่างเงี้ยนะฮะ ต่อไปเลยนะครับ ฉากขาวทำยังไงอันนี้ผมเป็นเนี่ยเป็นกระดาษสติกเกอร์เนี่ยทั่วไปนะฮะ ผมก็เอาไอ้ขาวๆเนี่ยมานะฮะแต่เนี่ยตอนเนี้ยแดดเริ่มแรงแล้วนะ ผมถ่ายบ่ายสองบ่ายสามนะครับ แดดเริ่มแรงเกินไป แดดแรงเกินไปก็ให้คุณสังเกตก็คือเงามันจะเยอะไง เนี่ยคุณดูเนี่ยเงารั้วเห็นไหมเงารั้วเนี่ยเป็นเส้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 นเลยถ้าเกิด แดดช่วง9โมง10โมงอย่างเงี้ยแล้วก็ไปตอนเย็นก็คือ4โมง5โมงเนี่ยนะมันจะแดดมันจะไม่แรงอย่างนี้มัน เวลาเราถ่ายรูปสินค้ามันก็จะไม่เกิดเงานะมันก็จะดูแล้วมัน นุ่มกว่านะครับ รูปออกมามันจะนวลนวลนุ่มๆไม่ยากแล้วครับตั้งเลย ตั้งเลยอ้าวเนี่ยมันถ่ายข้างนอกก็ต้องระวังฝุ่นเนี่ยมันจะมีฝุ่นมีอะไรคุณก็ ต้องดีๆหน่อยต้อง ดูดีๆหน่อยฮะ สมมติว่าถ่ายแนวนอนแล้วกัน นะครับ เนี่ย นะฮะก็ถ่ายเลย คือบางทีมันเห็นสีขาวเนี่ยดูแล้วมันแบบมีรอยยับกระดาษหรือว่าอะไรยังไม่ต้องสนใจนะเพราะว่า เราต้องเอาไปตัดอยู่ครับถ้ามันเป็นฉากขาวอ่ะแต่ถ้าเกิดคุณเอารูปที่มันถ่ายกับพวกเนี้ยนะแล้วคุณไปตัดมันก็ได้นะแต่ว่า บางทีมันตัดยากผมเลยถ่ายฉากขาวไว้ครับ เดี๋ยวเราเอาไปตัดในโปรแกรม ตัดรูปนะค่อยสอนอีกทีในคลิปต่อๆไปนะครับ ทีนี้เราก็ถ่ายหลายๆอย่าง บางทีถ้าของมันใหญ่คุณก็ต้องวาง เนี่ยวางหลายๆอันนะฮะแต่คือให้แบบว่ามันตัดต่อง่ายนั่นแหละ นะครับ อันนี้มันมีหญ้าก็เด็ดออกซะ เกะกะนะฮะ ที่จริงไปถ่ายพื้นเรียบๆก็ได้แต่ตรงนี้ แถวนี้ไม่มีมีแต่หญ้า นะฮะที่จริงออกไปถ่าย ตรงถนนตรงอะไรก็ได้แหละ นี่ครับ มันก็ถ่าย จะเห็นยังไงเนี่ยพยายามถ่ายให้มันแบบว่า ไม่เจอมุมเจออะไรนะ เนี่ยก็ทีนี้ก็ถ่ายมุมไหนก็ถ่ายไปเลย ก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไรเลยฮะ คือเห็นมันดูเหมือนงานทำไมมัน ถ่ายอย่างนี้มันหยาบๆจัง มันไม่หยาบนะครับขอให้แสงมันได้ แล้วเดี๋ยวเราไปตัดในโปรแกรมได้แล้วเราค่อยใส่ฉาก นะครับ ก็ต้องถ่ายหลายๆมุมอะ ถ่ายก้นถ่ายอะไร มีอะไรอีกไม่มีแล้วมั้งนะเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทีนี้ถ้าคนสงสัยว่าแล้ว ถ้ามันเป็นของใหญ่ล่ะนะฮะผมก็เลย ของใหญ่ก็ได้เหมือนกัน ก็สเต็ปเดิมครับ ก็ ถ่ายให้มันฉากข้างหลังมัน สวยๆหน่อยถ้าเป็นแบบฉากถ่ายฉากธรรมชาตินะเดี๋ยวผมลากไปก่อน ลากไปที่ข้างบ้าน นะฮะ เนี่ยถึงแล้วนะครับก็คุณก็ลองถ่ายเนี่ยนะ เนี่ย ถ่ายก็คือแบบว่าเอาแบบหน้าตรงๆเลยวินี่ก็สวยเหมือนกันนะเพราะว่า รั้วเขาสวย นะครับก็ถ่ายหลายๆมุมอะฮะ อย่างเงี้ย เนี่ย ตะแคงบ้าง หลังแบบตรงบ้าง แต่หลังตรงมันก็มีเงยมีไม่เงยเนี่ยคุณก็ดูว่าแบบ ไหนสวยไงคุณถ่ายเผื่อไว้เยอะๆนะฮะ แล้วก็แบบคุณก็ถ่ายอย่างงี้ไง เอ้ยบางคนอันนี้มันละเอียดนะชอบเอ้ยล้อคุณเป็นยังไงอ่ะเนี่ยคุณก็ถ่ายล้อนะครับ ถ่ายวงล้อ เนี่ย ขายของออนไลน์ก็ต้องอย่างเงี้ยฮะ ถ่ายสเตอร์อย่างเงี้ยโซ่อย่างเงี้ยเป็นยังไงตัวปั่นเป็นยังไง นะครับ เนี่ยเบาะเป็นยังไง นะครับเบาะเป็นยังไงอย่างเงี้ยกระดิ่งเป็นยังไง ก็ถ่ายเข้ามาอย่างเงี้ยคือถ่ายแบบมุมใกล้มุมไกลอะไรพวกเนี้ยครับ ตะกร้าเป็นยังไง นะครับแล้วก็ต้องถ่ายทุกมุมแบบมุมหน้าเมื่อกี้เราก็ยังไม่ได้ถ่าย แล้วก็มาถ่ายมุมหน้าด้วย นะฮะหรือว่าถ้าพอมันเป็นมุมหน้ามุมหลังแล้วมันดูแบบเป็นถนนอย่างนี้ไม่สวยอ่ะเขาก็เปลี่ยนเสีย เปลี่ยนสิก็เอามุมเนี้ย นะแล้วก็เอามุมรั้วบ้านหลังเนี้ยมันสวยไง นี่ไง มุมบ้านหลังเนี้ยสวยแล้วก็ใส่อย่างนี้ไง แค่นี้ฮะ ไม่เห็นยากเลยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเป็นพื้นขาวล่ะ เราจะทำยังไง นะครับก็เพราะว่ามันไม่มี อะไรไม่ได้มีกระดาษที่ใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมครับ ง่ายที่สุดครับ กลางถนนเลยฮะ นี่ กลางถนนเลยครับแต่ระวังเงานะ เนี่ยระวังเงาตัวเอง นะครับเนี่ยผมก็มาถ่ายเดี๋ยวรถจะมาบอก <laughs> ถ่ายกลางถนนเลยเพราะอะไรเพราะว่าถนนมันจะไม่มี แสงไม่มีอะไรบังเราแล้วไง นะครับเวลาเราตัดมันจะง่าย นะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยตอนนี้แดดมันแรงเงามันเลยไอ้นี่เยอะ นะแล้วก็อย่างนี้เลย นะครับ ก็ถ่ายหลายๆมุมเหมือนเดิม นะครับถ่ายหลายๆมุมเหมือนเดิม เนี่ยครับ ซ้ายขวาหน้าหลัง นะฮะ เนี่ยแต่อันนี้ไม่ได้เนี่ยให้คุณสังเกตเงาเรามีไง มันถ่ายเงาเราเองเราก็ไม่ได้ เราต้องห่างๆนิดนึงนะครับเวลาถ่ายรูปต้องมือนิ่งๆนะไม่งั้นภาพมัวหมด นะฮะภาพมัวหมดแต่อย่างเงี้ยถ้าถ่ายแล้วมันไปเจอรั้วบ้านคนอื่นเดี๋ยวมันจะตัดยาก นะครับคุณก็ ย้าย จักรยาน เองให้มันอยู่กลางๆอย่างนี้ นะครับเนี่ยเขาถ่ายมุมนี้ได้ละเมื่อกี้ไปติดยังติดอยู่ นะฮะติดบ้านคนอื่นเนี่ยมันจะตัดรูปยากก็นี่ไง แค่นี้ฮะ เราก็ถ่าย ด้านหลัง นะครับ เอียงนิดนึงเนี่ย ก็ถ่ายได้ ก็เดี๋ยวก็ตัดง่าย แค่นี้เองครับ แต่บางคนอาจจะมีปัญหานิดนึงอย่างสมมติว่าเนี่ยครับคุณไปถ่ายของขาว นะครับจังหวะที่คุณถ่ายธรรมชาติยังไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าของธรรมชาติก็ส่วนใหญ่ก็เป็นสีๆหน่อย นะฮะแต่ว่าถ้าคุณถ่ายฉากอย่างเงี้ย ดูนะครับเช่นรองเท้าอย่างเงี้ยพอดีรองเท้านี่มันเก่าแล้วโทษนะฮะ <laughs> รองเท้าลูกสาวเก่าแล้ว ก็สมมติว่ามันรองเท้ามันขาวอะแล้วคุณไปถ่ายอย่างเงี้ยมันจะเวลาตัดรูปมันจะตัดยากเพราะมันขาวเหมือนกันหมดนะครับคุณอาจจะต้องไปซื้อ พวกกระดาษโปสเตอร์หรือว่ากระดาษอะไรที่มันด้านๆนะ เป็นสีแบบเทาก็ได้นะครับเป็นสีเทา นะฮะหรือว่าจะเป็นสีดำเงี้ยก็ได้หมดนะครับก็มาถ่าย ตอนเช้าอย่างนี้เหมือนเดิม นะครับก็มันก็จะช่วยได้สำหรับของที่เป็นสีขาว เป็นไงครับก็มีทั้งหมดอยู่ สองปัจจัยที่จะทำให้เราถ่ายรูปโดยใช้มือถือนะครับดีขึ้นเนี่ยก็คือปัจจัยแรกก็คือ แสงนะครับก็อย่างที่ผมบอกแสงในบ้านไม่พอนะครับถ้าคุณอยากให้พอคุณต้องไปซื้อโคมไฟนะครับซื้อโคมไฟซื้อหลอดไฟก็เสียงบประมาณไปอีกน่าจะ 3-4 พัน 5,000 นู่นละนะครับ 3-4 พัน 5,000 โดยเฉพาะพวกโคมไฟหลอดไฟเนี่ยมันจะเสียงบประมาณค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ปัจจัยที่2ก็คือฉากฮะคุณก็ไปหาฉากธรรมชาติที่ดีๆถ้าคุณหาแถวๆบ้านไม่ได้คุณก็ออกไปนิดนึงไปหาสวนที่ไหนก็ได้ถ่ายนะครับแล้วก็เรื่องฉากขาวอะไรพวกนี้ก็แค่ซื้อกระดาษมาเพิ่มนะครับกระดาษโปสเตอร์หรือว่าเศษกระดาษที่มันใหญ่พอสำหรับสินค้าของคุณก็ถ่ายได้แล้วนะครับหรือว่าสินค้าที่มันชิ้นใหญ่มากๆเป็นรถเป็นเก้าอี้เป็นอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไปถ่ายกลางถนนหรือว่าอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยมาตัดอีกที นะครับ ก็เป็นไงครับสำหรับ2ปัจจัยนะครับแล้วก็ผมมาสอนวิธีการถ่ายรูปง่ายๆโดยใช้มือถือเนี่ย นะครับมีใครมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างก็คอมเมนต์ถามผมข้างล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ใครอยากให้ผมทำวิดีโอแบบไหนอีกก็แจ้งที่คอมเมนต์ข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกก็อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ และสุดท้ายนี้ อย่าลืมแอดไลน์กันนะครับแอดไลน์มีแอดนำหน้านะครับแอดวรัทภพนะครับเพื่อที่จะได้ รับข่าวสารข้อมูลของผมนะครับสิทธิพิเศษก่อนใครนะครับ และยังไงเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ